ข้อ 59 นะครับ กำหนดขอบเขตของมุม A มาเป็นมุมแหลมเนาะ กำหนดมาแบบนี้เนี่ยค่าฟังก์ชันตรีโกณของ ไม่ว่าจะ ค่าฟังก์ชันตรีโกณไม่ว่าจะตัวไหนก็ตามนะครับของมุม A เนี่ยก็จะเป็นค่าบวกหมดนะครับนะเขาให้ค่าแทน A มาว่าเท่ากับ 15นะอันไหนประมาณค่าของ1ลบ sin A ได้ใกล้เคียงที่สุดนะ โอเค แทน A เป็น 15นี่มุม A แทนคือข้ามชิด 15 ก็มองเป็น 15 ส่วน 1 ด้านข้ามให้มันยาว 15 หน่วยด้านชิดให้มันยาว 1 หน่วย ดังนั้น ด้านฉาก ก็จะเป็น square root 226เนี่ยก็มาจาก ด้านฉากก็เท่ากับ square root 15กำลัง2บวก1กำลัง2ค่าของมันก็จะประมาณ 15 นี่แหละนะเกิน 15 ไปนิดนึงนะครับ นะ ประมาณ 15 นะครับ นะมากกว่า 15 ไปนิดนึงนะครับ ที่เขาให้เราประมาณนั้นน่ะมันก็คือเทอม1ลบ sin a ดังนั้นจากรูปจะได้ sin a เท่ากับ 15 ส่วน square root 226 1ลบ sin a จึงเท่ากับ 1ลบ 15 ส่วน square root 226ในตัวคำตอบทุกคำตอบ ตัวเศษเป็น1หมดเลย นั้นเราก็เลย เลือกคูณ ด้วยตัวนี้ ด้วย conjugate นะเพราะว่ามันจะไปทำให้ ข้างบนเนี่ย เกิดเป็น square root 226กำลัง2ลบด้วย15กำลัง2นะครับซึ่งเดี๋ยวก็จะได้1นะครับทำให้เศษกลายเป็น1ขณะที่ข้างล่าง เดี๋ยวก็คูณแจกแจงเข้าไป square root 226คูณ square root 226ก็ได้226ลบด้วย square root 226คูณกับ15ตรงนี้เราจะถือว่าตัวนี้มีค่าประมาณ15มันเกิน15ไปนิดเดียวนะครับ ขอโทษ โอเค ถ้าเราประมาณว่าตัวนี้เป็น15ก็เป็น15คูณ15คือ225นะครับแต่จริงๆแล้วค่าที่ได้เนี่ยมันจะเกิน225มานิดหนึ่งนะครับ ดังนั้นจากตัวเลือกนะครับ ตัวเลือกที่ดีที่สุดก็เลยเป็นข้ององูนะครับ